ตอนที่สิบสองพระเจ้าจิ๋นซีฮ่องเต้ ส้มสุกกับคำต้วนมารับทุกคนที่บ้านพากันออกเดินทาง รถพาวิ่งไปเรื่อยๆจนมองเห็นดอยสุเทพ รถก็ยังขับตรงไปอีกจนมาถึงที่ที่หนึ่งเป็นเนินเขามีภาษาจีนเขียนไว้มากมาย ทุกคนลงจากรถเดินไปดู พิกุลอ่านให้ฟังว่าสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ มูซาดาวูดอยากเข้าไปดูพิกุลยังลังเลแต่ส้มสุกบอกให้เข้าไปได้ไม่เป็นไร ที่นี่เป็นสุสานให้คนมาเที่ยวชมได้ จึงชวนกันเดินเข้าไป เป็นทางลาดลง ในนั้นไม่มีใครนอกจากพวกเรา จะพบเห็นทหารหุ่นของท่านจิ๋นซีฮ่องเต้ ตั้งอยู่เป็นหมื่นๆร่างเป็นทหารดินเผา หน้าตาหุ่นแต่ละตัวไม่ซ้ำกันเลย รวมทั้งเครื่องแบบการแต่งกาย เดินดูไปเรื่อยๆจนลึกเข้าไปด้านใน จนถึงห้องหนึ่งมีภาษาจีนเขียนไว้ที่ประตู พิกุลอ่านให้ฟังว่า ห้องที่ประทับของพระเจ้าจิ๋นซีฮ่องเต้ห้ามเข้า มีโซ่พันไว้หลายชั้น ลั่นกุญแจ มูซากับดาวูดอยากเข้าไปมาก ทันใดนั้นโซ่และกุญแจก็หลุดออกเอง ทุกคนตกใจมาก แต่แล้วประตูก็เปิดออก ด้านในมีแสงคบเพลิงจุดอยู่ สว่างไปทั่ว มูซาดาวูดที่อุ้มมายาอยู่ ชวนกันเดินเข้าไปด้วยความกล้า เดินตรงเข้าไปจะเห็นเป็นม่านปิดอยู่ ด้านในที่มีความมืด แต่ได้ยินเสียงพูดดังออกมาเป็นภาษาจีน พิกุลให้พวกเราคุกเข่าลงแสดงความเคารพ ทันใดนั้นหลังม่านก็มีแสงสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนมองเห็นว่ามีคนนั่งมองอยู่บนบัลลังก์และพูดขึ้นว่าข้าคือจิ๋นซีฮ่องเต้ ท่านมีหน้าตาดุดันเอาจริงเอาจังแต่ดูอบอุ่น ท่านถามว่าอยากเข้ามาในนี้มากเลยใช่ไหม พวกเราพยักหน้ารับ พิกุลพูดเป็นภาษาจีนว่าใช่เพคะอยากเข้ามาเคารพท่าน ท่านบอกต่อว่า พวกเจ้ายกเว้นให้เข้ามาได้แต่คนอื่นๆห้ามเข้า แล้วท่านก็ชี้ดาบมาที่คุณเจิม ทหารองครักษ์เดินมาที่คุณเจิม เอามือมาสะกิดให้ลุกตามเขาไป พอเดินไปถึงท่านท่านก็ส่งดาบให้คุณเจิม พยักหน้าให้รับไว้ คุณเจิมรับดาบนั้น มันหนักมากท่านกล่าวว่า เมื่อจะกลับออกไปให้วางดาบนี้ไว้ด้านหน้า จะมีที่วางดาบตั้งอยู่ ทุกคนหิวหรือไม่ ขอให้รับประทานอาหารกันก่อน แล้วท่านก็ลุกจากบัลลังก์ นำพวกเราไปผ่านห้องต่างๆมากมาย คล้ายวัง แต่พอไปถึงห้องห้องหนึ่ง ท่านตบมือสองทีก็จะมีหญิงสาวแต่งกายสวยงาม มีกลิ่นหอม ใบหน้ายิ้มแย้ม พาให้พวกเรานั่งกันทุกคน ท่านจินซีประทับที่หัวโต๊ะ เก้าอี้ของท่านมีสีทองสลักลวดลายสวยงาม ท่านเอามือลูบเคราและบอกให้พวกเราลงมือรับประทานอาหาร โดยมีหญิงสาวคอยให้การดูแลเป็นอย่างดี เช่น คอยตักอาหารให้ การรับประทานเป็นการทานโดยใช้ตะเกียบ แต่พวกเราลังเลด้วยความไม่คุ้นเคย ท่านจึงตบมือสองที หญิงสาวจึงนำช้อนมาให้แทน บนโต๊ะมีอาหารชนิดหนึ่งที่ดูแปลกตา เป็นหมูตัวเล็กๆ ย่างทั้งตัว หนังกรอบเป็นสีน้ำตาลอ่อน เวลาที่ท่านรับประทานจะใช้มือไม่ใช้ตะเกียบ มีผ้าคอยเช็ด และมีอ่างน้ำสำหรับล้างมือ ทานเสร็จท่านถามว่าชอบหรือไม่ พิกุลตอบว่าอาหารอร่อยมากเพคะ ในขณะที่พวกเราทานอาหาร มายาก็มีหญิงสาวคอยป้อนอาหารให้ตลอด หลังจากนั้นท่านก็พาพวกเราไปชมห้องต่างๆ บางห้องมีแพรพรรณสวยงาม แต่ละห้องมีกลิ่นหอมของดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมกระจายไปทั่ว เดินต่อไปจนพบลานกว้าง ซึ่งใช้เป็นที่ฝึกซ้อมของทหาร มีอาวุธต่างๆมากมาย ต่อไปเป็นห้องกว้าง มีบ่อน้ำใหญ่ มีกลีบดอกไม้ลอยเต็ม ส่งกลิ่นหอม ห้องนี้สำหรับท่านลงชำระร่างกาย เดินต่อไปพบห้องครัวใหญ่มาก มีพ่อครัวทำอาหารหลายสิบคน แต่ละคนใส่หมวกมีหัวจุก สามารถทำอาหารเลี้ยงคนได้เป็นจำนวนมาก ท่านเดินนำต่อไปเรื่อยๆ จนวกกลับมายังที่ประทับของท่าน ท่านขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ และบอกคุณเจิมว่า อย่าลืมเอาดาบไปคืน ทหารองครักษ์พากันลูดม่านปิด หลังม่านก็มืดสนิท ทุกคนคุกเข่าลงกราบลาท่าน ได้ยินเสียงตบมือเบาๆ ออกมาจากหลังม่าน พิกุลพูดว่า พวกเราขอลากลับ ขอให้ท่านอวยพรให้พวกเราด้วย เสียงท่านกล่าวออกมาว่า ขอให้ทุกคนมีความสุข ไม่เจ็บไม่ไข้ ขอให้เดินทางปลอดภัย พอท่านกล่าวจบ ทุกคนก็ค่อยๆถอนตัวออกมานอกประตู ประตูซึ่งมีสีแดงมีความใหญ่ก็ค่อยๆปิดกลับ โซ่และกุญแจที่กองอยู่บนพื้นก็ลอยขึ้นมาคล้องปิดเองตามเดิม พิกุลหันมาบอกคุณเจิมให้นำดาบไปไว้ตามที่ท่านบอก พิกุลเดินนำไป ถึงหน้าทหารหุ่นทั้งหลาย ก็พบแท่นที่วางดาบ เมื่อคุณเจิมวางดาบลง จะได้ยินเสียงดังกึกก้อง เป็นเสียงร้องของทหารดัง ฮู้ฮู้ฮู้ และมีเสียงพูดตามมาว่า พวกข้าขอรับใช้ผู้เป็นตัวแทนของเจ้าเหนือหัว จิ๋นซีฮ่องเต้ พร้อมกับมีเสียงฮู้ฮู้ดังกึกก้องสักพักก็เงียบลง พวกเราเดินกลับออกมาด้านนอก พากันขึ้นรถ ระหว่างเดินทางต่างพูดคุยกันว่า วันนี้สนุกมากและปลื้มใจที่ได้มาพบท่านจิ๋นซีฮ่องเต้ รถพากลับมาจนถึงบ้านพระนครโดยปลอดภัย